จากผู้รักษาประตูที่ถูกด่าทุกนัดที่ลงสนาม ทำให้เกิดการพัฒนาตัวเองถึงขีดสุด สู่จอมหนึบแห่งเมืองโคราช ที่เก็บคลีนชีตอันดับหนึ่งยาวนานที่สุดในไทยลีกฤดูกาล 2020-2021 ถึง 548 นาที เบียร์ ธณชัยหนูราช นาทีนี้คงไม่มีใครรู้จักชื่อผู้รักษาประตูที่เก็บคลีนชีตที่ยาวนานที่สุดในฤดูกาล 2020-2021 ด้วยสถิติถึง 548 นาที ที่ได้ลงสนาม เขาคนนั้นก็คือเบียร์ ธณชัยหนูราช ผู้รักษาประตูของสโมสร นครราชสีมามาสด้า FC ที่กำลังมาแรงในตำแหน่งผู้รักษาประตูอยู่ในขณะนี้ แต่กว่าจะมีวันนี้ได้ วันที่ไม่มีทีมใดสามารถยิงประตูใส่สโมสร นครราชสีมามาสด้า FC ที่เบียร์ได้ทำหน้าที่ของเขาได้อย่างยอดเยี่ยมทุกนัดที่ได้ลงเฝ้าเสา ยาวนานถึง 548 นาที เบียร์ยังเคยผ่านประสบการณ์ที่ทำให้เขานั้นนอนฝันร้ายในทุกคืน ย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีที่แล้ว ที่แมตช์นั้นย่อมเป็นบทเรียนอันล้ำค่า ที่ทำให้เบียร์ต้องพัฒนาตัวเองในทุกๆวันให้ดียิ่งขึ้น เบียร์ได้ลงเฝ้าเสาในฐานะมือหนึ่งของทีม แต่ผลสกอร์กลับไม่เป็นใจ ที่ทีมของเขาถูกยิงไปถึง 9-0 ด้วยสกอร์ที่แพ้ขาดลอยขนาดนี้ จึงทำให้บรรดาเสียงด่าต่างๆ ตกลงมาอยู่ที่เบียร์เพียงคนเดียว จึงทำให้จบแมตช์นั้น ความมั่นใจเริ่มหดหาย และส่งผลต่อฟอร์มการเล่นที่ตกลงมาอย่างเห็นได้ชัด ที่ทุกนัดที่เบียร์ลงสนามเป็นตัวจริงนั้น จะโดนยิงไม่ต่ำกว่า 2 ลูกทุกนัด เรียกง่ายๆว่าเบียร์มีข้อผิดพลาดทุกนัดที่ลงสนาม และด้วยเม็ดเงินที่ทางสโมสรลงทุนไปทุกปีเพื่อล่าความสำเร็จอย่างมหาศาล จึงไม่มีที่ว่างให้สำหรับผู้รักษาประตูที่มีข้อผิดพลาดในทุกนัด ถึงฤดูกาลซื้อขายนักเตะก็เริ่มขึ้น และหนึ่งในนั้นที่มีบัญชีที่สโมสรขึ้นบัญชีขาย ก็คือเบียร์ธณชัยหนูราช จึงทำให้การเดินทางครั้งใหญ่ในการโยกย้ายทีมก็เริ่มต้นขึ้น ที่เบียร์ต้องมาอยู่กับหลากหลายสโมสรในไทยลีก ก่อนจะกลับมานั่งคุยกับตัวเองว่า ถ้าเรานั้นยังไม่มีความมั่นใจในตัวเอง และยังมีข้อผิดพลาดที่เยอะอยู่อย่างนี้ เราคงจบเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพไม่สวยแน่นอน เบียร์ในวันนั้นจึงเริ่มต้นใหม่ด้วยความพยายามและการพัฒนาตัวเองถึงขีดสุด เพื่อลบความสบประมาทและคำด่าเหล่านั้นที่ตราหน้าเขาให้ได้ จนเมื่อโอกาสในเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพ ที่คว้าชีวิตของเบียร์ให้เบียร์กลับมาเป็นเบียร์จอมหนึบเหมือนเดิมก็คือสโมสรนครราชสีมามาสด้า FC ที่คว้าเบียร์ขึ้นมาจากนักฟุตบอลหลายสโมสร และช่วยให้เบียร์เพิ่มความมั่นใจในตัวเอง และช่วยลดข้อผิดพลาดลงให้ได้ จนมาถึงวันนี้วันที่กองเชียร์ทุกคน และต้นสังกัดอย่างสโมสร นครราชสีมามาสด้า FC ที่จะขาดผู้รักษาประตูฝีมือดีอย่างเบียร์ธณชัยหนูราชไปไม่ได้ จนในที่สุดเบียร์ก็ทำได้ ลบคำสบประมาทและคำด่าเหล่านั้นลงได้ เมื่อเจ้าตัวกลับมาพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงเพิ่มระเบียบวินัยสูงขึ้น จนมีชื่อติดทีมชาติไทยในยุคของอากิระนิชิโนะกุนซือใหญ่ของทัพช้างศึก โดยเจ้าตัวออกมาสัมภาษณ์ว่าสำหรับตัวผมแล้ว มันคือความฝันอันสูงสุดครับ ที่ได้ติดทีมชาติไทย ซึ่งผมคิดว่านักฟุตบอลทุกๆคนก็ต้องฝันแบบนี้อยู่แล้ว และโดยตอนแรกที่ผมย้ายมาโคราชนั้น ผมรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ง่ายเลย เพราะมีพี่แซมกับมีเดี่ยว เป็น2ประตูฝีมือดีทั้งคู่ มันเป็นงานหนักและงานหินมากๆครับ หลังจากนั้นเบียร์ก็กลับมาด้วยความมั่นใจที่เต็มเปี่ยม ในฤดูกาล 2020-2021 ชื่อของเบียร์ธณชัยหนูราช ขึ้นอันดับหนึ่งในเวทีของไทยลีก ที่เจ้าตัวคว้าสถิติผู้รักษาประตูที่เก็บคลีนชีทได้ยาวนานถึง 548 นาที โดยข้อคิดจากประวัติของเบียร์ธณชัยหนูราชนั้น ถ้าเราไม่ยอมแพ้มีความเชื่อและแรงศรัทธาที่จะพัฒนาตัวเองและยอมรับและแก้ไขข้อผิดพลาดของตนเอง สักวันนั้นตัวเราก็จะเดินไปพบกับแสงสว่างบนความสำเร็จที่เราได้ลงมือทำลงไป ถ้าชอบคลิปของหิ้วสตั๊ดล่าฝัน ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของช่องหิ้วสตั๊ดล่าฝันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ